ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามีเหตุการณ์ที่ทำให้กระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเมืองหาดใหญ่ เมื่อมีคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างคนหนึ่ง เรียกเก็บค่าโดยสารจากนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียถึง 500 บาท ล่าสุดพันตำรวจตรีสิทธิชัยประดับสารวัตรจราจรสภ.หาดใหญ่ได้ติดตามตัวคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างคันนี้มาสอบถามข้อเท็จจริง พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว ทราบชื่อคือนายนพคุณนุชม่วงอายุ 52 ปี พร้อมรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave 110i สีน้ำตาลดำหมายเลขทะเบียนกไก่กไก่ชชิง 694 สงขลา ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์สาธารณะ จากการสอบถามนายนพคุณทีแรกอ้างว่าไม่ได้เรียกเก็บเงินค่าโดยสาร 500 บาท แต่เป็นเงินทิปค่าบริการที่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจ่ายเงินให้ แต่พอเจ้าหน้าที่ถามย้ำและบอกว่ามีพยานหลักฐานชัดเจน หากไม่ยอมรับและให้การเท็จ จะดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน นายนพคุณก็เอ่ยปากยอมรับว่าเรียกเก็บค่าโดยสาร 500 บาทจริง พร้อมกับเล่าว่าเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ขณะที่ออกไปขับรถ แต่ไม่มีลูกค้าแม้แต่คนเดียว พอขับรถผ่านตรงสี่แยกชาววังหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง ก็เห็นรถเก๋งของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ถูกล็อกล้ออยู่เพราะจอดในที่ห้ามจอด จึงไปเฝ้ารอเพื่อบริการรับส่งไปเสียค่าปรับที่สภ.หาดใหญ่ ก็มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเจ้าของรถเดินทางมาจึงพาไปจ่ายค่าปรับที่สภ.หาดใหญ่ และพามาส่งที่รถและเรียกเก็บเงินค่าโดยสาร 500 บาท แต่ไม่ได้ข่มขู่แต่อย่างใด นายนพคุณอ้างว่าสาเหตุที่ต้องเรียกค่าโดยสารสูงถึง 500 บาท เพราะตอนนี้เดือดร้อนต้องใช้เงิน จะนำไปจ่ายค่าซ่อมเครื่องซักผ้า 500 บาท ที่ช่างทวงมาหลายรอบแล้ว
รอเผื่อจะได้